ใช้แว่นตาแล้วมั้ง อำพรางรูปคดีกัน ว่าแล้วครับคนละอย่างครับ <coughs> สืบเอาแมงเลย แล้ว1 2 3สืบเนื่องมาจากเพื่อนผมที่เป็นโปรแกรมเมอร์ มาเรียนอยู่ที่ใดที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกา แล้วทีนี้มันมีก็คือง่ายๆว่า ก็คือเป็นลูกสาว เป็นลูกชาย ของโปรแกรมเมอร์สหรัฐอเมริกา แล้วทีนี้บางทีไปเที่ยว ต่างชาติ แล้วทีนี้ มันมีการแบล็กเมล์กันไว้ แกก็เลยพยายามจะไล่ดูว่าก็คือลูกสาวโปรแกรมเมอร์อยากจะรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ทีนี้ไล่เก็บหมดแล้ว เพื่อนก็เลยมีไม่ได้มีอคติครับอยากจะรู้ว่าเป็นคนประเทศไหน ส่วนมากมันจะเป็นคนของประเทศไทย ก็คือในลักษณะที่ว่าถ้าเรามองในแง่ดีนะเพื่อนเอาง่ายๆว่ามองโลกอย่างในแง่ดี ไม่โอเค โอเคโอเค แล้วทีนี้นะ ลักษณะที่ว่า เป็นการวางแผนนิ่ง วางแผนนิ่ง ให้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะเอาเงินแบล็กเมย์โอเค thank you very much โอเค I come from Thailand yeah Mr. อดิศักดิ์ ธานีเนียม Yes okay and University มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช Yes okay โอเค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  โอเคโอเคธงชาติโอเคสหรัฐอเมริกาอังกฤษ ทั่วโลกโอเคโอเค เฮาโอเค เฮาโอเคตรงนี้8217 police Thailand yes โอเค